คิดว่าอะไร
อาจจะ บางทีอาจจะไม่เข้าใจหรือเปล่า
ใช่ แล้วพอไม่เข้าใจเราก็เบื่อแล้วเราก็ไม่ดูต่อถูกปะ อืมแล้วมีเหตุผลอะไรอีก
ครับ
นอกจากความเข้าใจอ่ะ
อืม
โอเคเอาอย่างนี้การพูดเกิดจากอะไรคะ วิทยาศาสตร์เลยการพูดเกิดจากอะไรคะ
จะฟังค่ะ
อุ้ยอีกตัวนี้3 ขวบตอบได้แล้วเออ การพูดเกิดจากอะไรได้ยินไหม
ครับ
ซีรีส์ที่เราชอบเลยนะลูกซีรีส์ที่เราชอบเลยนะไม่ต้องแบบว่าแต่ถ้าเป็นไปได้ซีรีส์ที่มันแบบ
ฟังไม่ทัน
เป็นชีวิตจริงก็ดีนะ แบบว่า เป็นปัจจุบันอะไรเงี้ยเพราะว่าภาษามันจะทันสมัย หรือถ้าเก่าก็ไม่ต้องเก่ามาก ฮะเอาใหม่นะการพูดเกิดจากอะไรนะ